กะทั้งหมดที่ซื้อหวยมาที่มาอยู่หน้านะมันมันตีใส่มีสิบสามงวดมีสิบสามงวด
ยี่สิบสามงวด
อ่าผิดแค่สามงวด
แต่มาอยู่หน้าจะเดือนแล้วค่ะ
ตั้งแต่เดือนตุลาปีที่แล้ว
อื
ลงมาอยู่
ม
แค่แบบเฉียวเฉียดเตี้ยมเดียวเตี้ยมเดียวหันคนซื้อซื้อเป็นก็ซื้อถือซื้อขึ้นซื้อลงก็ถือ
โอเค งวดล่าสุดแล้วครับลุงอวบงวด
งวดล่าสุดก็ได้ทั้งล่างทั้งบนทั้งสี่หกทั้งไอ้
เมื่อนั้นผมมาบ่พอแล้วเนาะ
ทั้งห้าแปดอ่า
มามาบ่พอกัน
เพราะว่างวดที่แล้วนี่ฝันว่าไปขอกุมารอยู่ต้นสะเดาเนี่ย
อืม
แต่เพิ่นบอกว่าแต่เพิ่นก็ให้มื้อนั้นเพิ่นให้ว่ามีคนไปบอกว่าพศสร้างหาหก
เลือดไหลตก
ห้าหกหกว่าซั่นแต่ไปเบิ่งที่จริงแล้วมันไอ้สี่ห้าแปดพศ
นี่ครับ
ตาปูประจำหมู่บ้านบ้านจานนะเลยไปเบิ่งอยู่หั่นก็ได้ทั้งล่างทั้งบนสี่หกอ่ะเมียตีใส่หมาออกลูกหกตัวหมาสี่ขาเลย
โอ้แสดงว่าเป็นคนดวงเฮงตัวนี้ครับ
สี่ขา
เออครับ
สำหรับงวดนี้ฝันหรือเปล่าครับ
งวดนี้ฝันฝันสองสองคืนติดเมื่อคืนนี้มาฝันว่าอันมีผู้หญิงอ่ะคือลูกสะใภ้อ่ะเนาะออกลูกให้ให้เอาลูกมาเลี้ยงมาให้เอาลูกมาเลี้ยงแต่เป็นลูกผู้ชายเป็นผู้ชาย
ค่ะ
แล้วก็จัดงานบางยิ่งใหญ่เลยเมื่อคืนแต่งวดนี้คิดว่ามีสี่นะแต่ตัวเลขไว้ท่านใดงวดนี้ขอไว้ท่านใดแต่ต้น
ลุง ลุงอวบตีความฝันเป็นตัวใดของครับ
ตีว่าเป็นเลขสี่งวดนี้มีสี่สี่แน่นอน
อะลองเล่าความฝันมาให้ฟังแหน่เพื่อ เอฟซีเพิ่นตีถูก
กับฝันว่าอันลูกสะใภ้นะออกลูกพอออกลูกลูกบัดเป็นผู้ชายบัดเอาไม้ของเลี้ยงมัน
ค่ะ
อ่าเอาไม้ของเลี้ยงมันก็เลยตีใส่สี่
เด็กหน่อยแล้ว
งวดนี้คิดว่าเป็นสี่ห้าสี่สี่ห้า
สี่ห้า
สี่ห้า
แม่น
สี่ห้า
ตัวเดียวไปเลย
บัดนี้แปลน้ำผู้ชายบ่จ้ะผู้หญิงเป็นสี่
ตัวเดียว เออเป็นผู้ชายเป็นผู้ชายลูกที่เพิ่นเกิดเป็นผู้ชาย
ผู้ชายแปลน้ำหยังจ้ะ
ลูกผู้ชายนี่แปล
น้ำสี่น้ำหาโอ้น้ำหาน้ำหกนี่บ่
เออเป็น เออน้ำน้ำซีนี่ล่ะน้ำซีน้ำหาอ่า
อ๋อ
แต่แต่งวดนี้มันมันมันหลายสิ่งหลายอย่างนะหมาบ่เคยเอาลูกมาเนี่ยนะงวดที่แล้ว
อืม
ไปคาบลูกมาไว้นี่ต้องหกตัว
ค่ะ
อืมแล้ววันนี้งวดนี้กล้วยตานีบ่เคยออกปีเสียสามปีหัวตะหมองวดนี้ออกแบบ
เพิ่งออก อย่างงามเลยบ่
ใหญ่โตมามันมโหฬารมากเลยที่นับปีนี่ล่ะอ่าเพราะว่าบ่ที่รอปีว่าที่สุดสุดมือใดที่นับปีใส่
อืม แต่ที่แน่ๆก็คือซีมีแน่นอนงวดนี่
สี่สี่สี่มีมีแน่นอนคิดว่ามีแน่นอน
จักงวดติดแล้วก็ค่ะ
กะทั้งหมดที่ซื้อหวยมาที่มาอยู่หน้านะมันมันตีใส่มีสิบสามงวด
ยี่สิบสามงวด
อ่าผิดแค่สามงวด
แต่มาอยู่หน้าจะเดือนแล้วค่ะ
ตั้งแต่เดือนตุลาปีที่แล้ว
อื
ลงมาอยู่
ม
นี่ใกล้สิถึงครบละใกล้สิถึงครบปี
ยี่สิบสามงวดติด งวดนี้มีสี่แน่นอน
อ่าแม่นๆงวดนี้มีสี่แน่นอน แต่งวดนี้มันออกที่ว่ามันออกลักษณะที่เป็น ปีกล้วยก็ออกนะ
ครับ
สามปีแล้วปีกล้วยบ่เคยออกเลยปีกล้วยตานีนะ
ครับ
จ้ะ
แต่ออกมหัศจรรย์มาเป็นลักษณะกลีบดอกบัวเลย ออกไงเลย ไปถ่ายเบิ่งก็ได้ครับเออไปเบิ่งถ่ายเบิ่งก็ได้
สวยงามเลยบ่ครับ
ค่ะ
ครับ ไปเบิ่ง
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
ต้นนะ
แล้วครับ
จังไปพ่อเดี๋ยว
ตอน
อ่า
คุยกับคุณพ่อก่อน
มีต่อไหมครับ
กับมีตัวบ่แม่นมีตัวต่อมีมีตัวต่อมานั่นอยู่
ครับ
มาเอาไอ้อิหยังก็ตอมเกสรบ่
มาไอ้เกสร
ครับ
เออมาเอาเกสรหลายขนาดเลย
เห็นนะครับ สวยงามเลยครับ
เออไม่รู้ลักษณะที่เป็น
อ่ะสำหรับความฝันให้พ่ออวบตีในในงวดนี้
เออ งวดนี้มีสี่ครับมักสี่หลาย
จับคู่กับตัวใดครับ
ก็คิดว่าสี่ห้า
สี่ห้าโต้เดียวนี่บ่ครับ
เออเอาตัวเดียวไปก่อนเออตัวเดียวไปก่อนเพราะว่าที่รอจับ กล้วยว่ามันสิออกจากปี สิ้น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 จากปีนั่นนะแต่คิดว่างวดนี้มามาอีกแน่นอน
โต้เดียวนะครับเนาะ
อ่าสี่ห้าแม่น คิดว่ามันมีสี่ห้าแต่เลขสามตัวนี่บ่ทันได้ได้แต่คิดว่าจังซั่น มันฝันแบบ คำว่าออกนี่หลายเที่ยวแล้วแหม
ค่ะ
เออเคยออกออกออกสามออกเลยตอนนี้ เออ มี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 สามออกเลย คิดว่ามัน ได้แน่นอนเอาไว้
อืม
สี่ห้าตัวเดียวก่อนเลยพอให้
สี่ห้าตัวเดียวก่อนแล้วก็อีกช่วงหลังเดี๋ยวมารอเบิ่งว่า อีกมื้อนี้วันที่ใดวันที่ ยี่สิบเจ็ดบ่
ครับ
ยี่สิบเจ็ดครับ
เอ่ออีกสามมื้อนี่ว่าปีกล้วยมันจะสุดตัวใด
โอ้สี่ห้า
อ่าแล้วก็ต้องเช็คใส่ปีกล้วยว่าออกจาก จักจักปีออกจักวีนะ
กล้วยกับเก้าแม่นพอ
เออแม่นล่ะคิดใส่ตัวนี้ก่อน
ครับ
อ่าแต่กล้วยนี่ให้ให้ให้ทุกงวดเลยละกล้วย
ครับ
ครับ
อืม
เพราะ
กล้วยตานีนี่
เพราะอวบหรือว่าลุงอวบกับเป็นคนดวงเฮงอยากได้ลักลอยตัวหนึ่ง จะเป็นตัวใดครับ ในใจครับ
ในใจงวดนี้
ครับ
อ๋อ
คิดว่ามักนะนะ
คิดว่ามักอะคือหลักร้อยคือเลขสี่ล่ะ ที่มักที่สุดเลยตอนนี้
เนี่ย
สี่สี่ห้าไปเลยบอกครับ
เออสี่ห้าสี่สี่ห้าจังซี่
สี่สี่ห้า
เขียนห้อยก็เขียนห้อยเทิงๆก็พอแล้ว
อ่า
เออ
ทางหน้าพี่ทางหน้าเออนั่นน่ะ
อืม
มันก็โตเก่านั่นล่ะ
มันก็ตัว
เออแต่ว่า
จัง
เก่า
มันอาจจะเบิ้ล
สี่บ่
อ่าแต่
ก็ได้
อืม
เพราะว่าเลขงวดนี้คิดว่ามันออกวันพุธแม่นบ่
ถูกต้องแล้วครับผม
วันที่หนึ่งตรงกับวันพุธเด้หวยมันบ่ออกหามก็ออก
ค่ะ
ลักษณะ เป็นเป็นเป็นเลขเบิ่นนะ คิดว่าจังซั่น แต่
บ่เบิ่นก็หาม
อืมเบิ่นก็หามเท่านั้น
สี่ห้าสี่
อืม
สี่สี่ห้า
อ่า นั่นล่ะ คือตัวนั้นที่มักตอนนี้
อ่ะคุณพ่อ
อาศัยดวงปู
อาศัยดวงเบิ่งเอา
ดวง
แล้วว่าอีกอย่างหนึ่งที่คิด
ลุงอวบ
อ่าที่คิดว่ารอปีกล้วยออก อีกสามมื้อปีกล้วยคิดว่าสิสุด แล้วที่นับปีกล้วยเช็คใส่อีกเทื่อหนึ่งว่ามันสิออกตัวใด
ลุงอวบนะคะ
นะ
คุณพ่อหันมาทางนี้ก่อนนะครับ
เอฟ ซีสี่มาแน่นอนนะคะ
เออแล้วค่อยอวยเนาะ
อ่าสี่มาแน่นอน
สี่มาแน่นอนสี่ยังพ่อ
สี่ห้าอ่ามักว่าสี่ห้าเลขสองพี่น้องคือสี่ห้า
ค่อยๆอวย
อืมเลขสองพี่น้อง
เลขสองพี่น้อง
อืมสี่ห้า
บ่
ตัวใดพ่อเลขสองพี่น้อง
กับสี่ห้า <coughs> กับเพิ่มไปอีกตัวหนึ่งกับสี่สามสี่สามสี่ห้า
ค่ะ
อ่า คิดว่าจั่งซั้น
ลุงอวบคนดวงเฮงนะครับ ยี่สิบสาม ครั้งผิด สาม เทือนะครับ
แม่น
ครับ
คิดคิดว่างวดนี้มีสี่แน่นอนแล่นสี่ตัวเดียวเลย
แลนซี่ตัวเดียว
คิดว่าสิถูกบ่งวดนี้
แม่น คิดว่าถูกเนี่ย เพราะว่ามันออกตั้งสามออกเนาะงวดนี้แหม
อืม
พ่อหันหันหันตรงๆ
เออหมาก็ออก
หมา
พ่อ
ปีก็ออก
ก็ออกปีก็ออก
แล้วเออเราก็ฝันว่าลูกสะใภ้เอาเอา
เอาไว้ตรงๆอกเนี่ย
เออ
พ่อเอาไว้ตรงๆอก
ในฝันลูก
นั่นน่ะ
เออ
สะใภ้ก็ยังออกลูก
เออก็ยัง
พ่อจะจับตัวเลข
มาให้อีก
ออกลูก
พ่อ
อ่า
เออ
อ่ะเอ็นเอ็นนี่น้องจ้าโอเคสิละพ่อ
คือออกสามหมองเลย
ออกสามหม่องแล้วงวดนี้
อ่าออกสามหมองไงงวดนี้
เออ แม่นมันออกถึงสามหม่องอะคิดว่าออกแน่นอน คิดว่าได้อยู่งวด
อืม
ตัวที่คิดว่าออกแน่นอนพ่อ
อืมคือคิดว่าสี่สี่สี่ห้านี่ล่ะที่มักสุดเลยงวดนี้
อ๋อสี่สี่ห้า
แม่นสี่สี่ห้านี่ล่ะที่มันบ่แม่นเลขเบิ้ลก็เลขหามแบบนี้นะ
ค่ะ
เพราะว่าวันที่หนึ่งตรงกับวันพุธแม่นบ่หวยมันสิเป็นแบบนั้น แต่คนดวงแฮงที่สุดก็คือแฟนล่ะ นี่ถูกสามตัวบักอย่างดูเลยสามตัวตรงๆอยู่นี่
อ๋อแฟนถือสามตัวงวดที่แล้วเพิ่นก็ถือแม่นบ่พ่อ
แม่นงวดที่แล้วงวดก่อนพุ่นก็ถูกเออถูกถูกมาตลอดคือแฟนเนี่ย
แฟนถูก
แม่น
ถูกบ่อย
ตัวบ่แม่นบ่อยล่ะเลี้ยงเลย
อ่า
อืม
งวดนี้เพิ่นให้มาแล้วบ่
งวดนี้เพิ่นบ่ทันได้รู้ว่าเพิ่นให้ตัวใดแต่เพิ่นก็บอกเออเพิ่นบอกว่าเลขสูตรของเพิ่น
ค่ะ
อืม
ก็บ่รู้คือกันว่าเลขตัวใดเนาะ
ค่ะ
อืม
อืม